สี่ action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับ Dj.อาร์ท นะคะ ที่คลื่น Hot เก้า หนึ่ง ห้า Live and Share ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คู่กันกับดีเจดาวนะคะ เราเป็นดีเจแปลกหน้าหน้าแปลกค่ะ
ไม่ค่ะชี้ว่าดิฉันสองคนเป็นดีเจที่สวยที่สุดในคลื่นบอกตรงๆนะคะได้ด้วยเป็นสาวฮอตจริงๆ
ในคืนฮอตถูก
ไม่เชื่อมาชิมเซอย่างนี้เลย
ถ้าอยากฟังเราสองคนนะคะ นี่เลยค่ะ Hot เก้าหนึ่งห้า ของเรานะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามเลย
ถูกต้องค่ะ อยู่ด้วยกันฟังกันจนเบื่อไปเลยข้างหนึ่งนะคะ เอส เอ็ม เอส พูดคุยกับเราได้ที่ สี่แปดศูนย์ สองเก้าหนึ่งแปด นะคะ พูดคุยหรือแชร์ความคิดเห็นของคุณได้แต่ขออย่างเดียวอย่า เอส เอ็ม เอส มาด่ากันก็พอค่ะ
ถูกค่ะ เขาอยากถามที่มาของเราหรือเปล่าว่าเรามาทำที่นี่ได้ยังไง
ค่ะ
เคยผ่านผลงานอะไรมาบ้าง
อ๋อ
พี่อาร์ตเคยผ่านอะไรมาบ้าง
อ่ะน้องน้องดาวไปไงมาไงคะ
อ้าวตายแล้วโยนมาให้ดื้อๆเลย
อ่ะโยนก่อนโยนก่อน
ของน้องเนี่ย น้องประกวด Green Channel เอ็ม
ค่ะ
ซี Search ค่ะแล้วก็พอไปดูคอนเสิร์ตพี่ฮอตค่ะ
อืม อ่าฮะ
เอ้ยน้องลงมาหน่อยดิดูพูดเยอะดี
เออ
อ่ะก็เลยไป อย่างงี้
คือจะบอกว่าพูดมากเป็นในๆ
ถูกไง
ค่ะ คือจริงๆของส่วนตัวอาร์ตเองเนี่ยนะคะ ก็เดินเข้ามาขอทำเทปคือมีโอกาสจากพี่
อืม
พี่ให้โอกาสมาก็ทำเทปอะค่ะก็คือก่อนหน้านี้อาชีพจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นดีเจก็เป็น casting director
อื
เอ่อทำงานเบื้องหลังในวงการโฆษณาก็เป็น
ม
acting coach ด้วย เป็นนั่นนู่นนี่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่อาจจะเห็นหนังหน้ากันเบาๆ อาจจะจำกันได้เบาๆ ก็เอ่อจากภาพยนตร์เรื่องสามสิบกำลังแจ๋วนะคะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
เล่นคู่กับพี่ดาด้าอะไรเงี้ย
เรื่องเนี้ยสนุกเวอร์
ใช่ คือตอนแรกเราเข้าใจว่าเราไป cast เป็นนางเอกว่ะ ก็เลยไป
ตายละ
ก็เลยแบบเออพอ cast ไป cast มาพี่คิงพุ่มกับบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้เอาบทนี้ให้เธอฉันบทนี้บทเธอคือบทบทเพื่อนบทเป็นคนท้องอะไร
อ้าวตายละ
เฮ้ย ฉันอ้วนเหรอ ฉันดูเป็นคนท้องระยะสุดท้ายได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
แล้วทุกวันนี้คนทักว่าไงบ้าง
ก็เอ้า
ยังไม่คลอดเหรอ
ลูกออกก็เหรอก็บอกคลอดลูกก็เหรอ แล้วก็โอเค ฉันฉันคลอดลูกแล้วแต่แบบว่าไม่ได้อยู่ไฟก็เลยบวมขนาดนี้
เออ
<laughs> ก็นั่นเลยค่ะ ก็ติดตามเราสองคนได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงเลย
ทางนี้เลยค่ะ Hot ไนน์วันไฟว์
เก้า หนึ่ง ห้า Live and Share นั่นเองค่ะ
Live and Share